สมาธิสูตร ว่าด้วยสมาธิ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย เวทนาสามประการนี้ เวทนาสามประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สุขเวทนา ความรู้สึกสุข สอง ทุกขเวทนา ความรู้สึกทุกข์ สาม อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกสุขก็ไม่ใช่ ทุกข์ก็ไม่ใช่ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย เวทนาสามประการนี้แล สาวกพระพุทธเจ้ามีจิตตั้งมั่น มีสติสัมปชัญญะ ย่อมรู้ชัด เวทนา เหตุเกิดแห่งเวทนา นิพพานอันเป็นที่ดับแห่งเวทนา และทางดำเนินให้ถึงความสิ้นไปแห่งเวทนาเหล่านั้น เพราะสิ้นเวทนา ภิกษุภิกษุณี จึงเป็นผู้หมดความหิว ปรินิพพานแล้ว สมาธิสูตรที่หนึ่งจบ เอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ ขอความเมตตาขยายข้อความในพระสูตร เพื่อความแจ่มแจ้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
รู้ชัด ใส่ใจความชัดขณะต่อขณะ นี่เป็นเรื่องของการสร้างที่พึ่งให้ตนของตน สร้างความสุขร่มเย็น ให้กับสิ่งรอบข้าง เช่นครอบครัว พี่น้อง ตนเอง สังคม สนใจรู้ลมหายใจ และก็ศึกษาคำสอน ต้องต่อยอดกันไป รู้แต่ลมหายใจไม่รู้ว่าต้องใช้เพื่ออะไร ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ หายใจเข้ารู้สึกตัวชัด หายใจออกรู้สึกตัว ยังชัดอยู่ไหม ยังชัดอยู่ไหม เราเฝ้า รู้อาการของจิตตามเป็นจริง ให้รู้ลมหายใจก็เพื่อรู้จักสิ่งนี้แหละ มันจางไปดับไปความชัดหายไปสิ่งอื่นแทนที่ ก็จะได้รู้ ไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกแล้วว่าก็มาสนใจความชัดอีก ตรงมาที่ชัด เหมือนอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะแวดล้อมไปหมดแต่เราสนใจสิ่งเดียว เราก็ตรงไปที่สิ่งนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมข้างๆก็อาจจะมี ทำให้เกิดจิตสนใจหันไปหันมารู้ตัวเมื่อไหร่แล้วก็ตรงมาที่สิ่งที่เราสนใจอีก ตรงมาที่สิ่งที่ต้องสนใจในกิจการงานนั้น อันนี้ก็เป็นกิจการงานอย่างหนึ่งคือรู้ลมหายใจ ชัดอยู่ไหม คอยดูเกรดและคุณภาพ เป็น คิว ซี ของตัวเอง เป็น คิว ซี ของตัวเอง ในเรื่องรู้ลมหายใจเข้าออกสบายสบายยังผ่อนคลายไหม รู้ตรงตรง มีความผ่อนคลายในตัวเองไม่ซีเรียสซีเรียสหน้าตาเป็นยังไง หรือซึมไปเลยยังชัดอยู่ไหม สังเกตอีกยังชัดอยู่ไหม ถ้ามันเกิดภาวะง่วงก็ต้องเปิดตาหลับตาทำไม เปิดตาขึ้น เปิดตาขึ้นแล้วก็ ตรงความรวมความใส่ใจมาที่ลมหายใจ เปิดตาขึ้น แล้วก็รวมความสนใจมาที่ลมหายใจ สนใจที่จะตื่นน่ะไม่สนใจจะหลับ นะไม่ตื่นเต้นพอเนาะให้ลมหายใจให้ความตื่นเต้นมันน้อย มันเรื่อยๆเนาะคล้ายๆอย่างนั้นมันก็เลยเป็นเครื่องกล่อม วันนี้จะกล่อมแล้วก็เราก็นอนมาเยอะแล้ว หลายชั่วโมงแล้วเราจะนอนอีกแล้ว ถามใจตัวเอง ถ้าคนง่วงอยู่นะ ไม่เอาละ ต้องฉลาดนะ จะสู้อย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะก็คงต้องใช้สติปัญญามองไว้เออ ให้กระตุ้นความรู้สึก ความรู้สึกอะไรรู้ไหมหิริความละอาย ออกมา กับความเกรงใจความเกรงกลัวให้มันกระตุ้นขึ้นมา นะว่าโอ้เรานี่ก็นอนมันเยอะละพอแล้วล่ะนะ น่าอายไอ้อาการหอนอยู่คนเดียวก็เกิดขึ้นได้แต่เราตั้งสติไว้แล้วก็พิจารณาตัวเอง นะหรือเรื่องอื่นๆนะ ที่มัน ไม่เหมาะไม่ควรอย่างนี้นะแล้วก็ตั้งสติดีๆตั้งไว้แล้วก็ พิจารณา ก็จะได้ละได้ไม่งั้นก็ยึกยึกยือยืออยู่งั้นแหละ นะใช่ปะ อ่าวันนี้ก็พูดถึง พุทธศาสนา วันนี้พระสูตรทุกวันก็พูดเรื่องพุทธศาสนา นะนี่ก็คุยเรื่อง พุทธศาสนามีเป้าหมายอะไรพ้นจากความทุกข์ ความทุกข์มันโผล่มาที่ไหน มันมาจากตรงไหนก็อารมณ์ไง อารมณ์ใจอะ อารมณ์ใจสุขบ้างทุกข์บ้าง สุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่ก็เป็นอารมณ์หนึ่ง เออเยอะแยะหลายแบบมากเลยสุขก็ไม่เชิงทุกข์ก็ไม่ใช่ นะแปลให้ถูกต้องมากเลยนะ บางตำราไปเขียนอุเบกขาเฉยเลย สุขทุกข์แล้วก็อุเบกขาโห คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย อืมเพราะนั้นเราก็ต้องต้องฉลาดต้องศึกษาจริงจังนะ ไอ้อาก็เชื่อเลยดุมๆเข้าไปเนี่ยโอ้โห เจ็บตัวนานเลย นะ งั้นต้องศึกษาให้ละเอียด มีการเปิดศึกษาหลายๆเล่มหลายๆแบบ อย่าเชื่อเพียงเล่มเดียว นะถ้าเรายังไม่รู้ว่าทิศทางก็ต้องเริ่มจากการฟัง หรือการอ่าน ต้องมีไม่มันไม่มีข้อมูลต้องมีนะ แล้วก็ทีนี้ความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ทางใจ ก็อารมณ์ทางใจ สุข ความสุขเพราะความปรารถนา เมื่อได้เสวยความสุขนั้นก็ปลื้มใจภาวะของความ สุขนี่มันให้รู้สึกเพลิน ใช่ไหม ก็เป็นสิ่งที่โอเคนะก็เป็นคุณของความสุข แต่ว่า มันข้อเสียคือมันไม่อยู่นานนี่สิ ความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ให้เลี้ยงเราตลอดเวลา แต่เช้าจดเย็นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ใครๆก็อยากได้ความสุข ความสุขเกิดจากที่ไหนหลายแบบนะความสุขของทางโลก ได้เป็นอธิปไตยการเงินอย่างเงี้ย ได้เป็นอธิปไตยของจิตใจของตนเอง ได้ไหมไม่ได้นะถ้าไม่ได้ศึกษาศาสนาพุทธ ได้สมใจ ได้อะไรอีก ตามที่มันตามเกณฑ์ของจิต ทุกสิ่งที่มัน คิดมา เห็นไหม หรือได้อำนาจ ความรู้สึกสุขแต่เป็นสุขที่มันเสื่อมของเสื่อม ของคนหลงอุ้ย พูดตรงไปเปล่าไม่รู้ก็มันเป็นเรื่องจริงนะ มันมันให้ชวนให้หลงอ่ะอารมณ์มันขึ้นมาอารมณ์ใจเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ ก็เพลินผูกไว้ซึ่งอำนาจนั้น ถ้าประกอบด้วยสติสัมปชัญญะรู้อารมณ์ อำนาจมี เป็นประโยชน์ใหญ่ เพราะว่ามันเป็นจิตที่ ถ้ารู้จักสภาพธรรมอย่างนี้แล้วนี่ มันมีความรู้เป็นภาพของความอนุเคราะห์มากกว่าการอยากได้อยากมีอยากเป็น เพราะว่าเห็นอารมณ์ โดยความเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เกิดดับ ไอ้คนที่มาเห็นไม่ใช่เข้าไปเป็นกับมันไม่ได้ฟูฟูเดี๋ยวก็แห้งใจเดี๋ยวก็ฟูใจ ออกมาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจขนาดนั้น คนที่มาเป็นผู้เห็นแทนน่ะ ไม่ได้เป็นผู้เป็นแบบนั้นนะคือลงลงแต่ละวันก็จะหมด คนที่เป็นผู้เห็นเนี่ยมัน มันไม่ได้ถูกครอบงำมันก็เป็นลำดับแต่ธรรมะนะ แต่ว่าภาวะที่รู้ตัวนี่คือมีสัมปชัญญะ มีสติสัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัวอยู่ว่าอะไรกำลังเกิด เนี่ยอย่างเงี้ยรู้อาการของ อารมณ์ใจทุกรูปแบบ มีแค่สามอย่างนี้คือทุกรูปแบบแล้วนะครบแล้วนั่นนี่ทุกอารมณ์ในแต่ละวันก็จะได้นอน กว่าจะได้เข้าโรง เอาไปว่ากว่าจะได้นอนหลับดีกว่านะเข้าโรงมัน ก็ไม่แน่นอนนะแต่ละคนยาวนานบางคนสั้น แต่ว่าก็จะได้หลับแต่ละวัน มีแค่สามอารมณ์เนี้ย วนไปก็วนมาแค่นั้นเนี่ย จะรู้หรือเปล่าเท่านั้นเนี่ย เดียวกันที่อารมณ์ใจเหล่านี้เกิดขึ้น มีผลกับความปรุงแต่งอะไรต่อไป ความคิดอะไรต่อไป นะ งั้นเวลา ก็ฝึกพระเจ้าสอนวิธีฝึกที่จะรู้จักอารมณ์พวกนี้ ก็ที่พากันรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย หรือรู้เคลื่อนไหวขณะกำลังเคลื่อนไหว ทรงตัวอยู่ในรูปร่างในอาการอะไรเดินกิริยาอะไรหยุดนิ่งกิริยาอะไร ก็คอยส่งตนไปด้วยการรู้ตัวในกายอยู่ ส่งตนไปอย่างนี้เรื่อยๆ หรือลมหายใจเข้าออก ก็ถ้าคฤหัสถ์อยู่บ้านอยู่เรือนก็คือว่า ระลึกได้สักนิดหนึ่งก็รู้สักหน่อยหายใจเข้ารู้ว่าชัดว่ากระทบเข้าที่ลมหายใจอยู่ ชัด ชัดนะ ขณะเสี้ยวนั้นโอเคเราทำงานต่อ นะ ต่อไปก็จะมีฐานรู้จัก ขั้นตอนต่อไปของอารมณ์ใจทั้งหลายเนี่ย ใส่ใจเรื่อยๆวันหนึ่งหลายๆครั้งทีละแวบเนี่ย แต่สนใจหลายๆครั้งนะ ทีละขณะทีละขณะเนี่ย แล้วก็ ฟังธรรมพี่สอนเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับการรู้จักใจตัวเอง นะ นี่เขาสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะ บางทีนั่งสมาธิก็สอนนั่งสมาธิแต่ไม่ได้สอนเรื่องการรู้จัก อารมณ์ใจนะ ก็เลยไปเป็นสมาธิแบบอื่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ลักษณะของการรู้แจ้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าก็คัดเฟ้นการฟังธรรมที่สอน สอนสติสัมปชัญญะ ตามลำดับจนถึงจิตเนี่ย จนถึงอารมณ์ใจเป็นยังไงเกิดดับยังไง ต้องเป็นอย่างนี้นะคือกุศลกับอกุศล ละยังไงอกุศลเจริญอย่างไรในกุศล ต้องต้องฟังธรรมชนิดนี้ โดยเฉพาะนะ ก็จะเกิดความก้าวหน้าเพราะว่า เราต้องฟังธรรมแล้วถึงจะเกิดการเคลื่อนของจิตที่เป็นสัพพยะเหล่านั้นนะ อันนี้ก็ มีจิตตั้งมั่นพอรู้จักนี่อันนี้พุทธเจ้าพูดถึงแก่นพุทธศาสนา นะมีสติและสัมปชัญญะรู้ชัดเวทนา รู้ชัดอารมณ์ใจที่เกิดขึ้นสุขบ้างทุกข์บ้าง มีความรู้สึกที่ ทุกข์ก็ไม่ใช่สุขก็ไม่ใช่ นะ เกิดขึ้น เหตุเกิดและเหตุดับแห่งสิ่งนั้น ถ้ารู้เหตุเกิดเหตุดับของสิ่งนั้นก็ เบาบางเนาะโลภะโทสะโมหะเบาบางจนถึงจุดสิ้นสุดมันก็จางดับไป ถ้ากลุ่มควันมีกำลังน้อยมันก็จางไปเร็วใช่ไหมไม่แก้ กลุ่มควัน ควันน้อยๆแล้วขึ้นมาแป๊บเดียวก็ดับไปใช่ไหม ถ้าก้อนมันใหญ่ๆมันก็โอ้มันหอบไปอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้การฝึกเราเนี่ยมันทำให้ แทนที่จะเข้าไปโอ้โห เพ่งสมมติว่าอยากมีอยากเป็นอารมณ์ใจมันเป็นอารมณ์ใจ เข้าไปเป็นเลย ในความโลภโกรธหลงเหล่านั้น กับเมื่อเห็นมันอ้าวนี่มันใจมันโลภนี่หว่า สมมตินะมันมันคนละอย่างมันเบากันกันเยอะ คนละเรื่อง จิตไม่ใช่อนุเคราะห์จิตคิดจะเอานี่หว่าเรา อย่างงี้นะเออก็เห็นอาการ ความร้อนใจความคับแค้นใจ รู้สึกตัวความไม่สบายใจไม่สบาย เราเนี่ยเรา หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สักหน่อยสองเฮือก ให้สิ้นสุดความร้อนใจความคับแค้นใจนั้น หรือเบาบางลงเพราะว่าเราไม่เข้าไปจมลงมาเป็นผู้เห็น จะเห็นได้ไงมันหนืดอยู่ตรงนั้นก็หายใจเข้าไปสิ สนใจลมหายใจชัดๆสักสองสามเฮือกนะ มันก็เบาบางมันก็จะจางคายให้เรารู้จักสิ่งจางคาย ฝึกไปฝึกมาเนี่ย คนที่เขาฝึกจิตมันก็ตั้งมั่น มันแยกกัน ใช่ไหม ครูบาอาจารย์บอกมามันก็เป็นสิ่งเห็นถูกเห็น สิ่งนั้นเป็นสิ่งจรมา ไปไปมามาจนล่อ สิ่งที่เหลืออยู่เบาบาง การเพิ่มขึ้นไม่มีสิ่งที่มีอยู่เหลือเบาบางจนถึงจุดดับของมันเอง จะเป็นนิพพาน ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ คือความร้อนใจความคับแค้นใจ ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือตัวมันเองดับ ใช่ไหมแม่แก้แม่นวล เตาน่ะมันไปดับให้มันเย็นเอาเองที่ไหนล่ะ เมื่อกำลังของมันอ่อนลงความร้อนน่ะ ถึงจุดดับสนิทขนาดเอาน้ำไปราดไม่ใช่มันจะดับเดี๋ยวนั้นนะจริงไหม อืมมันถึงจุดของเขาดับสนิทเขาจางจนดับของเขาเองน่ะ ถึงจะเย็นใช่ไหม กฎเดียวกันหมดทั้งโลกใบนี้โลกใบไหน กฎอันเดียวกันหมดเลย อันนี้พุทธเจ้าสอนนะ อาตมาและทุกๆคนทุกท่านก็พากัน กระฉับกระเฉงขนขวาย ถ้าใครรักสุขไม่ยินดีในทุกข์ต้องขนขวายว่าพุทธเจ้าสอนอะไร แล้วก็ทำตาม ก็จะพบกับ ความพ้นจากความทุกข์ก็คือความสุขนั่นแหละ ความพ้นจากความร้อนใจพ้นจากความคับแค้นใจ พ้นจากความไม่สบายใจ ไม่ใช่พ้นเป็นขณะนี่ จบไปเลย สิ้นสุดแล้ว สิ่งนั้นอย่างนี้นะ ไม่มีอันนั้นกลับคืนมาอีกคือคนความร้อนใจความคับแค้นใจ นี่คือคำสอนที่พระเจ้า แก่นพุทธศาสนา นะสอนทุกขั้นตอนที่นำไปสู่ความพ้นจากความทุกข์ นะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้นะเอาหายใจเข้ารู้สึกตัวอยู่ ว่าลมหายใจเข้าเย็นหรือร้อน เข้าไปยาวหรือสั้นรู้ตรงๆหายใจออก ให้ชัดสักเฮือกสองเฮือก ให้มีความชัดใส่ใจชัด ก็ต่อยอดเอาเดี๋ยวถึงเวลามันจะต่อยอดกันขึ้นไปเองนะ อนุโมทนากุศลธรรมจากทุกๆทิศด้วยนะสาธุสาธุกับทุกคน